เพื่อนๆท่านใดที่มีวัว 3 เดือนแล้วแต่พัฒนาการเหมือนตูดยังด้อย 4 เดือนไปแล้วตูดก็ยังแฟบพ่อค้าเข้ามาก็ยังไม่กล้าซื้อหรือเดินเดินออกไปนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่จะลงวัวใหม่คิดหาอาหารวัวขุนนะครับขุนและเกี่ยวกับการขายวัวขุนไปยังต่างประเทศ สามารถปรึกษาผมได้นะครับ สวัสดีครับผมนายสามารถอยู่ทองนะครับเจ้าของเพจรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนผมมีประสบการณ์ด้านการทำอาหารวัวขุนนะครับและส่งออกวัวขุนไปยังต่างประเทศอาทิเช่น ประเทศเวียดนาม จีนนะครับผมและสมาชิกทั้ง 500 คนของผมไม่เคยขายวัวเกินกำหนดเลยนะครับ เพื่อนๆครับวัวขุนเนี่ยขายได้ตรงกำหนดเนี่ยมีกำไรเยอะ หรือมีกำไรน้อยแค่นั้นจริงไหมครับ ถ้าอยากปรึกษาผมเรื่องอาหารวัวขุนและเกี่ยวกับการขายวัวขุนไปยังต่างประเทศ สามารถปรึกษาผมได้นะครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย. บาลานลูกพ่อ เฮ้ยเฮ้ย
กันบ้างนะครับที่ได้รับชมพัฒนาการของวัว 3 เดือน 2 วันจากคลิปวิดีโอที่ผ่านมา เพื่อนๆท่านใดที่มีวัว 3 เดือนแล้วแต่พัฒนาการเหมือนตูดยังด้อย 4 เดือนไปแล้วตูดก็ยังแฟบพ่อค้าเข้ามาก็ยังไม่กล้าซื้อหรือเดินเดินออกไป เพื่อนๆท่านใดที่จะลงวัวใหม่คิดหาอาหารวัวขุนนะครับหรืออยากได้ผลลัพธ์อย่างเช่นที่ได้ดูมาเมื่อกี้นะก็สามารถโทรมาปรึกษาผมหรือสอบถามผมได้ที่เบอร์นี้นะครับผมสามารถอยู่ทองและเพจรู้รอบตอบโจทย์วัวขุนต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ